การไปสนใจสายคุณนะผมขายอยู่ประมาณโลละ95 บาท
คือ
สั่งกิโล
สั่งกิโลเลย
ครับผม
อายุเพิ่นได้หลายปานใดล่ะตัวนี้
ก็แขวซีครับ
แขวซี แขวซีก็สิประมาณ
กับหัวกำลังไทย4 ปี
4 ปี
แม่น
บ่เกินนี่แขวซีครับ3-4 ปี
มาเทียผู้
สูง
คุณเพิ่นฟัง
สูงเท่าใดล่ะฮะ
160พอขาด60ขึ้น
160กว่าพี่น้องน่าจะตันแล้วแม่นบ่
ตันแล้วบ่อยู่แล้วครับ
ครับ เปิดอยู่เท่าไหร่
23,500 บาทครับ
23,500
ครับผม
ต่อได้บ่ราคานี่
ต่อได้อีกครับ
นี่พี่น้อง ผู้ใดมักงัวไทยครับทรงลูกดีๆ23,500ยังต่อได้อยู่ซื้อ2ได้3ครับพี่น้อง
ครับผม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่อง YouTube สบายใจฟาร์มแล้วก็ทั้งFacebook สบายใจฟาร์มครับพี่น้อง มีโอกาสดีครับพี่น้อง ได้มาแวะ มาเยี่ยมมาเยือนห้อยคนดังครับพี่น้องสิเป็นห้อยคนใดเอาพาพี่พ่อน้องมาเว้ามาคุยกับเจ้าของคอกเจ้าของงัวเพิ่นครับผม
ครับผม
สวัสดีครับอ่ะแนะนำตัวนะครับเป็นทางการ
ว่าจังไดห้อยดาวเนาะซื้อดาวแล้วครับห้อยดาว
ห้อยดาวเนาะ
ดาวคะนองพลเยี่ยม
ครับซื้ออีหลีดาวคะนองพลเยี่ยม
ครับ
ซื้อเหรียญซื้อห้อยดาว พี่น้องที่รับชมคลิปผมอยู่ประจำกะสีคุณหนาคุณตา
ครับผม
ห้อยดาวพิกัดบ้านเฮาอยู่ไสก่อนอยู่นี่
112หมู่3ตำบลหนองแวงวานอนครับ
ตำบลหนองแวงอำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครบ้านหยังหมองนี่
บ้านห้วยแสงครับ
บ้านห้วยแสงเนาะบ้านห้วยแสงตำบลหนองแวง
อำเภอวานอนนิวาส
อำเภอวานอนนิวาส
ครับ จังหวัดสกลนคร
ครับผม
ครับ
เป็นเฮือนเป็นซานที่เฮาอยู่ เป็นหลักเป็นฐานเป็น
กะหมองอยู่หมองเศร้าก็อยู่นี่แหละครับ
ครับ
กับบ่ได้เลิศหรูอีหยัง
โอ้กะ
ครับ
ผมผ่านไปผ่านมาผมเดียวเบิ่งอยู่ครับว่ามันนั่นคอกมันนั่นฟาร์มของผู้ใด ถือว่า
ครับ
มาตรฐานครับคอกใหญ่เติบอยู่เด้วยพี่น้องเพราะมันคอกน้อยๆอยู่
ครับ
ลงทุนไปก็จะน่าจะหลายแสนอยู่พี่น้องมาเยี่ยมมายามกันกะมีหยังสิมาฝากพี่ฝากน้องแหน่มื้อนี้
ก็อยากให้มาชมเบิ่งว่าการเฮ็ดผมเป็นจังใดหั้นนะครับ
ครับ
การเฮ็ดงานหรือหลายๆอย่างบางคนก็ว่ามันง่ายหรือมันยากหรือจังใดหั้นนะครับ
ครับ แล้วก็มีงัวสิแบ่งสิปันให้พี่ให้น้องบ่
ก็มีให้ส้มครับ บางคนก็ถามมาว่าอยู่คอกมีจังไดอีหยัง
ก็พร้อมเปิดพร้อมปันอยู่เนาะ
ครับผม
เป็นคอกเป็นเฮือนเป็นอิหยังเฮาตั้งแต่เกิดบ่อยู่หม่องนี้
บ่ครับผมซื้อเอาครับ
โอ้
ก็ไปทำงานรับจ้างเขาเจ้าล่ะหาเงินมาลงทุนของตัวผมเอง ที่นี่ก็ซื้อเอา ทุกอย่างผมก็ซื้อเอาสร้างมาด้วยมือผมเองครับ คือผมมักทางด้านนี้
เฮามาเริ่มอาชีพนายฮ้อยนี่แต่โดนปานใด
6-7 ปีแล้วครับที่ได้ประมาณนี้
6-7 ปี
ครับ
เออแสดงว่าบ่โดนปานใดตัวนี้
ยังบ่โดน
เอาไปได้วีซ่ามาแต่ไส
ผมศึกษาเอาเองเฮ็ดเอาเองครับบ่ได้เรียนนำไผ
อืม
คือตัวเองผมใจมักทางนี้แล้วผมเฮ็ดงานไปผมก็เบิ่งเขาเลี้ยงงัวเลี้ยงสัตว์ คันผู้บ่มักทางนี้เรือนบ้านติดทางนั้นก็เปิดร้านขายของได้นะครับสำหรับหน้าจากบ้านผมแต่ผมมักเฮ็ดตัวนี้ผมก็สร้างคอกงัวของผมไป
โอ้ ครับ
เฮ็ดคือใจมันรักทางนี้
ครับ
บ่ได้ขายก็เราเลี้ยงด้วยความรักอะนะครับมันก็มีความสุขที่
คือ
กับสิ่งที่เราเฮ็ด
ศึกษาเองเรียนรู้เองซื้อเองขายเอง
ครับ ครับ บ่ต้อง บ่ได้เรียนวิชานำผู้ใด
ครับเอาเฮ็ดจั่งใดไปซื้องัวที่แรกจั่งสิรู้จักเขาซื้อเท่านั้นขายเท่านี้อิหยังสิจั่งสิรู้จัก
คือ มันก็ห่าลางเทื่อก็ คือเราศึกษามาแต่ก่อนแล้วไงครับห่าลางเทื่อก็ได้ว่าเขาจับกันจั่งใดเราก็เบิ่งเราก็จำเอางัวติดโบสติดหยังงัวจั่งใดจั่งใด ก่อนสิ ได้สิรู้จักจริงๆก็คือเราก็ต้องลบอ่านผิดอ่านพลาดมาเรื่อยเราก็จื่อเอาตัวมันพลาดนะครับว่ามันเป็นหยังพลาดนำอิหยัง
เออ
บ่แม่นว่าผมสิได้ตลอด
ก็แสดงว่ามีขาดทุน มีได้กำไร
มีแน่นอนครับ 100% จับผิดจับถูกมาจนเรามาตรฐานได้คือเรารู้แล้วจั่งซี้นี่เราก็ตีตาม
ครับ ครับ ครับ
เกรดของงัว
ครับ
ที่ถูกแต่บ้านตั๋วว่าเป็นงัวท้องก็ตั๋วผมคือกัน3-4เดือนมาขายผมมาตรวจท้องบ่มีผมก็ตีราคาเนื้อลบเทื่อละหมื่นผมก็ลบนะครับ
โอ้
บ่แม่นว่าลบน้อยนะผมขาด
แสดงว่าก็ล้มลุกคลุกคลานมาอยู่
ครับผม
ครับ
ก็บ่ยอมแพ้ครับ
ครับ
ก็ยืนหยัดต่อไปเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ครับ
ซื้อวีซ่านี่คือความรู้คือเราซื้อวีซ่าของเรา
ประมาณ7-8 ปีที่เฮ็ดอยู่นี่ก่อนหน้านั้นเราเฮ็ดงานอยู่ไสเกาะ
ผมไปอิสราเอล 6 ปี
ไปทำงานกรุงเทพบ่ โอ้ไปนอกพร้อม
ครับ
เออ
ครับ
อิสราเอล6 ปี
ครับ ก็มีเงินก้อนหนึ่งมาผมก็มาเฮ็ด
ก็ได้ทุน
ครับผม
กิจวัตรประจำวันเฮาแต่ละมื้อนี่
ครับ
มีหยังแหน่ สมมุติว่ามื้อไปตลาด
ก็คือ ยามไปตลาดเราก็คือไปเอางัวไปขาย <coughs> กลับมา
เริ่มเอางัวขึ้นรถขึ้นหยังนี่ จักโมงจักทุ่ม
ตี 2 ครับผมตื่น
ตีสอง
ครับ ก็มาเฮ็ด
ตีสอง
<coughs> นั่นเฮ็ดนี่ก็คันตลาดไกลก็ตื่นแต่ดึกคันตลาดใกล้ก็ตื่นตี 3ตี 4แล้วแต่ตลาดแล้วแต่เราสิแล่นไกลแล่นใกล้อะนะครับ
ครับ คือหลักๆนี่ สิตื่นอยู่ประมาณตีสอง
ครับตี 2ตี 3
เอางัวไปขายกลับมา
ครับ
กลางเว้น ไปหาซื้องัวบ่บัดนี้กลางเว้นหรือจั่งใดหรือไปซื้ออยู่ตลาด
ซื้องัวครับเพราะว่า นำบ้านเขาเจ้าก็มีเบอร์โทรผมหลายหั้นนะ กลับมาเราก็กินข้าวก็นอนพักผ่อนก็ได้จักชั่วโมงประมาณนั้นชั่วโมง2ชั่วโมงอย่างหลายตื่นขึ้นเราก็เคลียร์งานของเราที่เขาโทรเข้ามาเองดอก
มาเบิ่ง ครับ ครับ
เราก็ไปเลาะนำบ้านหั้นนะครับก็จับตัวใดจับได้ก็จับตัวใดเราอ่านบ่เห็นเราก็บ่เอา
ครับ ครับ
ครับ ก็อยู่จั่งซี้กิจ
เออก็แสดงว่าต้องมีระเบียบวินัยตื่นดึกลุกเช้า
ตอนประจำวัน ครับ
ครับ
มันก็มีความสุขเดะเพราะว่ามันเป็นงานของเราครับ
ครับ
บ่มีไผมาบังคับ
ครับ
ห่าลางเทื่อมื้อใดเมื่อยๆเราก็พักผ่อนของเราไปเองของตัวของมัน
ครับ ครับไปคู่มื้อบ่ตลาดงัวนี่
หยุดแค่วันอังคารครับ
วันอังคารนี่คือ
วันอังคารมื้อเดียว
พักมื้อหนึ่ง
ครับมีเวลาให้ลูกอยู่นำลูก
ครับ
ส่งลูกไปโรงเรียนทุกมื้อก็ให้พ่อขึ้นมาอยู่เป็นหมู่พ่อผมอยู่กับลูกชายสองคนเนาะ
ครับ ครับ
แม่ตั้งแต่แม่เพิ่นเสียไปก็ได้
ครับ เอ้ามีโตสิเปิดสิปันให้พี่ให้น้องไปเลี้ยงบ่
ครับ
อยู่ในคอกนี่
เดี๋ยวผมพาไปส่งครับผม
ครับผมไปครับ เออ ลืมถาม มีผู้ซอยการซอยงานอยู่บ่
ก็มีครับ
เป็นญาติพี่น้องนี่บ่
ครับผม
ก็ใครอยู่
ซอยตัดหญ้ามาให้
ครับ
เวลายามมื้อแลง เพราะว่าผมก็ปลูกหญ้าไว้
อ่ะ เริ่มจากโคมนี่เนาะ
ครับผม
แม่ลูก ลูกตัวเมีย สีงัวโบดครับพี่น้อง แม่โบด ลูกแดง เครื่องดำ ลูกตัวแม่
ครับ
แม่มันสูงเท่าไหร่ล่ะ
130 กว่านี่
น่าจะ 135 บวกอยู่เนาะ ครับ เดี๋ยวเบิ่ง เพราะว่าผมก็บ่กล้าเข้าไปใกล้ปานใดครับพี่น้อง มันคอกแคบแล้วก็เป็น
งัวมันก็เชื่อง
งัวแม่ลูกอ่อน ลูกตัวแม่ได้จักเดือนล่ะ ลูกตัวแม่เพิ่นนี่
ลูกได้ประมาณ 3 เดือน 4 เดือนครับ
3-4 เดือน แม่ทับสมไปละ
สมแล้วเด้ สมโตเด้
สมโต
ครับ แต่ยังบ่ตรวจท้อง ได้อยู่ประมาณ 2 เดือนนี่แหละ
2 เดือน
มีนาครับ
ครับ เปิดเท่าไหร่ล่ะผมนี่
เปิดไว้ 33,000
33,000 เป็นลูกที่ใดเพิ่น ทั้งนอกนะ
ลูกที่สองครับผม
ทั้งนอกเป็นลูกที่สองบ่
แม่นครับ
ลูกตัวแม่ลูกที่สอง นี่พี่น้อง
บ่เป็นหยัง งัวเสื่องอยู่
นี่ฮ้อยดาวเพิ่นจับ เขาจับหยังได้อยู่เด้อพี่น้อง ส่งลูกดีครับแม่นี่ งัวบดส่งลูกไปทั้งพ่อเบิดครับ สมหยังมาผู้นี่พี่น้องนี่ แดงดีครับ
สมพ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์ตัวสมอยู่ในท้องนั่นล่ะ
พ่อเดียวกัน
สมหลอดครับ
ครับ ซื้อสองได้สาม เปิดอยู่ 30,000 เท่าใดก็ล่ะ
33,000
33,000 ต่อได้ปะล่ะ
ต่อได้อีกครับ
อ่ะ ต่อได้อยู่เนาะ
ครับผม
อ่ะ 33,000 ครับ แม่ลูก ลูกตัวเมียครับ ลูกแดงๆ ครับ บ่อยู่นำกันนี่ครับ บ่อยู่นำกัน บ่ฮู้จักว่าเป็นแม่ลูกกันเด้พี่น้องอ่ะ
บ่มีติ่งมีหยังครับ
ครับ นมซีพร้อม
แข้งขาดี
ส่งลูกงาม ส่งลูกไปทั้งพ่อเบิดครับแม่นี่ อ่ะ 33,000 เนาะ
ครับผม
ต่อได้อยู่เนาะ
ต่อได้อีกครับ
ครับ อ่ะ แล้วก็เอาคอกใหญ่ครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้
สายเนื้อเทื่อนั่น
สายเนื้อสายขุนเพิ่นนั่น
ล่ะ ผมบ่มีเวลา ผมก็เลยเฮ็ดขุนเนื้อไป
ปกติตะกี้เฮาเอาไว้คุมฝูง ไว้รับจ้างสม
แม่น
บ่มีเวลาก็เลยเอาเข้าขุนแล้ว
ครับ ได้ตันหนึ่งแล้ว เดี๋ยวบ่ขาดแล้ว เพราะก่อนเข้าขุนมันหนัก 850
ครับ ก่อนเข้าขุนหนักอยู่ 850
คันไผสนใจสายขุนนะ ผมขายอยู่ประมาณโลละ 95 บาท
คือ
ชั่งกิโล
ชั่งกิโลเลย
ครับผม
อายุเพิ่นได้หลายปานใดล่ะตัวนี้
ก็แข้วสี่ครับ
แข้วสี่ แข้วสี่ก็สิประมาณ
ครับ หัวกำลังไข่ 4 ปี
4 ปี
แม่น
บ่เกินนี้ แข้วสี่ครับ 3-4 ปี
บัดเทื่อผู้
สูง
เพิ่นฟัง
สูงเท่าใดล่ะฮะ
160 บ่ขาด 60 ขึ้น
160 กว่าพี่น้อง น่าจะตันแล้วแม่นบ่
ตันแล้วบ่อยู่แล้วครับ
ครับ
เพราะก่อนเข้าขุนผมสร้างมันได้850ผมขุนมา 4-5 เดือนแล้ว
ครับ พร้อมเปิดคือกัน
ครับผม
สั่งโล 95
ราคากิโลครับตัวนี้ครับ95 บาท
สายขุนยักษ์ใหญ่นี่
ครับ
95เอาผู้ใดมักสายขุนมาจัดครับ แล้วก็ทั้งพุ่นเนาะ
แม่นางน้อยงัวกี่ครับ
เอาผู้ใดมัก งัวไทยเลือดร้อยครับพี่น้องทั้งนี้ โอ้ไอ้ลูกเพิ่นนี่บ่แม่นเลือดร้อยแล้วเด้อพี่น้องนี่บ่แม่นไทยร้อยแล้ว ออกบามันแล้ว แม่ลูกลูกตัวเมียครับพี่น้อง ทรงลูกแดงจึงคืงคือกัน แม่นี่ก็ได้ ลูกได้ยักเดือนละล่ะทั้งนั้น
ลูกประมาณ3 เดือนครับ
ลูกประมาณ3 เดือน แม่ก็สิสูงอยู่ประมาณ120กว่าแล้วพี่น้องนี่ เอาอะไรเพิ่นมาดูละลูกสาวเพิ่นนี่ สมหยังมาผู้นี่ลูกเพิ่นนี่
สมโตคือกันครับพ่อพันธุ์เดียวกันเป็นพวกครอบเดียวกัน
สมโต โอ้ไอ พ่อเดียวกันเนาะกับโคมบังหันแม่ทับสมไปทั้งแม่เพิ่นนี่
สมได้สมเดือนเมษาครับ
สมเดือนเมษา
พ่อเดียวกันพ่อตัวนี้เลย
ก็ประมาณ2 เดือนแล้ว
ครับ
ซื้อสองได้สามคือกัน
ครับ
เอามัน ปีนออกได้บ่หัน โอ้โห
เดี๋ยวประเทศใหม่อยู่
เรียกไปหาหมู
ครับ
เปิดอยู่ เท่าไหร่
23,500 บาทครับ
23,500
ครับผม
ต่อได้บ่ราคานี่
ต่อได้อีกครับ
นี่พี่น้อง ผู้ใดมัก งัวไทยครับทรงลูกดีๆ23,500ยังต่อได้อยู่ซื้อสองได้สามครับพี่น้อง
ครับผมคิดว่าบ่พลาดครับสมโตนี่บ่มันพลาดยาก
ครับ โอกาสติดมัน หลายพี่น้องสมตัว โอ้เปิดอยู่ว่ามัน ราคางัวตลาดเปิดอยู่นี่ก็ได้พี่น้องสอง
งอสีพอนะครับสำหรับผู้มัก
ครับ 23,500ครับพี่น้อง ราคา เป็นตะเลี่ยงครับ
ลูกสองในท้องเด้อ
ตัวนี้เป็นลูกแรกเนาะข้างนอกนี่แดงๆนี่ลูกสาวนี่
แม่น
รุ่นสาวที่สามในท้องครับ ลูกที่สองเพิ่น23,500ครับเอ้าผมมีต่อเอาครับพี่น้องยังต่อได้อยู่ นี่คอกใหญ่ครับคอกใหญ่ฮ้อยดาวทั้งนี้ หลายตัวครับอยู่นี่ทั้งหมด ทั้งหมดน่าสิ เกือบเศร้าครับอยู่ทั้งนี้พี่น้อง อาจจะมืดแน่จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ หาอยู่ในคอก อ่ะเริ่มจาก นี่บ่แม่ลูกบ่
อันนี้มันเป็นแม่ลูกกลางว่ามีปัญหาครับทั้งสองตัว
เป็นหยัง
เป็นราคาเนื้อมันขาถกครับ
โอ้
สองขา
ขาหัวแม่เพิ่นขาถก แต่ว่าก็ให้ลูกให้เต้าได้ปกติเนาะ
ลูกมันครับ
ครับ ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ทั้งนั้น
ตัวเมียครับ
ลูกตัวเมีย มีตำหนิเด้อแม่ขาถกครับตัวนี้พี่น้อง แต่ว่าผู้ใดอยากไปเลี้ยง
ครับ
ก็บ่ว่ากัน ถกทั้งสองขาเลยบ่
แม่นครับ
อันถ้าเพิ่นย่างไปแล้วมันเซาบ่
เศร้าครับ
มันมันสิเป็นช่วงออกตัวเนาะ
สิตกแต่ตอนออกตัวแค่นั้น ครับ
ลางเทื่อ งัวมันได้ลูกได้เต้าครับพี่น้องตอนที่เป็นแม่สาวอยู่น่ะอาจจะบ่เป็นเพิ่งมาเป็นตอนที่หลัง
ครับผม
แม่ลูกลูกตัวแม่แม่ขาถก ทับสมไปทั้งแม่เพิ่น
ยังครับ
ท้องว่าง
ครับ
แพ็คแม่ลูกนี่25,500เนาะ
ครับผม
เอา
กันแยกกันราคาหนึ่ง
ครับกันแยกก็จังคุยกันเบิ่งครับถ้าอยากแยกอยากได้แต่ลูกหรือว่าอยากได้แต่แม่ก็มาคุยกันเบิ่ง นี่พี่น้องแม่ลูก ลูกตัวแม่แล้วก็ตัวไหนอีกละ
แม่สาว
แม่สาวตัวนี้มีแผลเป็นครับ lumpy skin สมไปตัวนี้
สมแล้วครับ
สมแล้ว
เป็นง้อคอกเดียวกันก็ถ่ายมาเมื่อกี้นี้ครับ
โอ้งัวเจ้าเดียวกันครับสองโคมที่แรก
สุดนี้ พ่อเดียวกัน
เอ้ยสองโคมทั้งพุ่นครับ
ครับ สมเมษา
สมเมษาคือกัน ก็สิประมาณ2 เดือนคือกัน
แม่น
แม่สาวท้องแรกประมาณ 2 เดือน
แต่ว่ามันอวยหากันอีนี่ก็จะออกมาหาอีนี่อยู่
เปิดเท่าไหร่ล่ะแม่นี่
แม่นี่เปิดไว้22,500
22,500คิดว่าผ่านบ่
ผ่านครับเพราะว่าเม่นมันออกอยู่สีน้ำตาลมันออกอยู่
มี ยางสีน้ำตาลออกแล้วเนาะ
ครับ
นี่สมโตครับพี่น้อง สาวเท่าไหร่ก็ล่ะ 22ต่อได้บ่
22,500ครับ ต่อได้อีกครับ
ยังต่อได้อยู่เนาะ
ครับผม
ตัวนี้ เนื้อโตเพิ่นดีอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่า
จะเป็นลำปี
ครับมีแผลเป็นลำปีอันล่ะพี่น้องแต่ว่าราคานี่ถ้าเป็นงัวทองนี่ ผมถือว่าเป็นตะเลี่ยงครับราคาพอเลี้ยงซ้ำนี่ เพราะว่าซื้อไปอีกจักหน่อยก็ได้ลูกแล้วพี่น้อง
คิดว่าบ่พลาดแน่นอน
คิดว่าผ่านเนาะ
มันสมโตนะ
ครับ สูงอยู่สิประมาณ130อยู่พี่น้องตัวนี้ นี่พี่น้องโอ้หางจับหางพวงดีเด้อพี่น้องเอาผู้น้อยครับสายเนื้อสายขุนผู้ใดหาผู้น้อยเขาเลี้ยงอยู่
ย่างไป
สูงก็สิประมาณ100ตัวทั้งหน้าอาจจะเกือบ120อยู่พี่น้อง ตัวทั้งหลังสิประมาณ115เปิดเท่าไหร่
ตัวนี้12,500ตัวนั้น13,500ครับตัวหน้า
12,500ตัวข้างหลังตัวข้างหน้าเท่าไหร่ก็
13,000
13,000
ครับ
ต่อได้อีกอยู่เนาะ
ต่อได้อีก
ผู้ใดหางัวผู้เขาเลี้ยงอยู่หลักหมื่นครับหมื่นกว่า สองผู้แล้วก็ตัวใดอีกล่ะบัดนี้
ถ้าตกในก็บ่พอ
ผู้น้อยคือกันทั้งนี้ก็ได้ ผู้น้อยตัวนี้ สายขุน อายุได้หลายปานใดเนาะตัวนี้เนาะ
งัวยังบ่ถึงปีเลยครับอยู่ประมาณ8-9 เดือน
8-9 เดือนสูงเท่าใดล่ะนี่
120กว่าเลยครับ
120กว่าสิหันข้างมาก็บ่หันถอยหลังใส่ เปิดเท่าไรล่ะผู้นี่
เปิดไว้18,500
18,500เนาะ หัวโล้นบ่เฮือนตัววังหัน
แม่นครับบ่มีเขา
เออบ่มีเขาครับโล้นธรรมชาติหรือเฮ็ดเขามาเนาะ
บ่ได้เฮ็ดครับมันเป็นจังซั่น
ธรรมชาติเนาะเอาผู้ใดมักหัวโล้นธรรมชาติครับหนุ่มน้อยเปิดเท่าไหร่ก็ล่ะวังหัน
18,500
18,500ตัววังหัน
ตัวนี้ได้ใส่เมานี่
ผู้น้อยคือกันตัวนี้ใส่เมานี่ ตัวนี้สูงอยู่ประมาณน่าจะ127 28แล้วพี่น้อง
ครับ
ผู้น้อยสีแดงดีใส่เมาเปิดเท่าไหร่ล่ะผู้น้อยตัวนี้
18,500 บาท
18,500ซ้ำกันบ่กับตัววังหัน
ครับผมราคาเดียวกัน
เขากำลังสิปงตัวนี้
ทำบ่ดำดีเนาะตัวนี้
ครับ ขอบคุณครับตัวนี้พี่น้องแล้วก็
ตัวนี้ครับเทคนิค
ยืนอยู่คู่กันนี่
ครับ
แดงจึงครึ่งคือกันตัวนี้ก็ได้สูงก็สิประมาณ125เท่าได้ล่ะตัว
15,500 บาท
อ่ะน้อยลงมาตัวนี้15,500ผู้น้อยครับ สีแดงเข้มครับตัวข้างหน้านี่15,500แล้วก็ทั้งพี่ก็แม่นบ่
ครับครบนี่ก่อนนี่
ใส่
ทางซ้าย
ด้านซ้ายผม แม่ลูกใส่ลูกเพิ่น
เอาสิได้ลูกว่านี่ลูกเพิ่นครับ
แม่ลูกลูกตัว
ตัวเมียครับ
เมีย ลูกแรกบ่นี่
แม่นครับลูกแรก
ลูกแรกได้จักเดือนเนาะ
ลูกนี่มันก็สิเข้าประมาณ9 เดือนครับ
โอ้ยจะเป็นขี้ดื้อ <laughs> หูน้อยประมาณ8-9 เดือน แม่ทับสมไป
ยังครับยัง
ท้องว่างเนาะ
ครับผม
แม่สูงประมาณ130บวกแม่นี่ แม่ลูกลูกตัวเมียแม่ลูกแรกเปิดเท่าไหร่ล่ะคมนี่
36,500 บาท
36,500
ครับ
ลูกหอมสิซ้ำแม่ล่ะพี่น้องตัวนี้
ก็ยังกินนมอยู่เด้
ดูดนมอยู่เนาะครับอ่ะแม่ลูกแรกนี่เปิดอยู่เท่าไหร่ก่อนล่ะ
36,500 บาท
36,500ต่อได้อยู่เนาะ
ครับต่อได้อีก
ครับอ่ะเบิดไปละ
ทั้งเล่สายเล่ครับ
อ๋อสายเล่เขากำลังเขาคอกน้อยเบิดละบัดนี้อ๋อผู้ใดมักชาโลเล่ครับมาทางนี้บัดนี้พี่น้องเป็นแม่ลูกบ่ชุดนี้
ตัวนี้เป็นแม่ตัวนั้นครับ
แม่เล่ลูกเพิ่นเป็นตัวแดงนั่นบ่
แม่นครับนั่นแหละตัวบ่มีเข้านะ
เป็นเล่มั่นบ่หั่น
แม่นครับ
แม่ลูกลูกตัวเมียแม่เล่ลูกออกเล่มั่น
ครับผม
ลูกตัวแม่เป็นลูกที่ใดเพิ่นล่ะตัวนั้น
ว่าลูกแรกเลยครับ
ลูกแรกเนาะแม่นี่สูงประมาณ130บวกครับตัวนี้
เฮ็ดยาเบิดเลยได้อพวกนี้ฉีดยา
ฉีดยงฉีดยาให้แล้วเนาะพวกทายพยาธิพวกยาบำรุง แม่ลูกแรกเขาแม่สมไป
ยังครับยัง
แม่ท้องว่าง ลูกตั้นๆครับสไตล์ชาโลเล่
ครับ
เปิดเท่าไรล่ะคม
เปิดไป42,500 บาท
42,500ลูกก็สิเริ่มเป็นสาวแล้วทั้งนั้นพี่น้องแต่ลูกสูงประมาณ120กว่าแล้ว แล้วก็ทั้งนี้เป็นแม่สาวบ่
แม่นแม่สาวอันนี้ครับ
แม่สาว แม่ขาว ตัวนี้สูงอยู่ประมาณ100เกือบเกือบ130ครับ แม่ขาวซาโลเล่แม่สาวเท่าไหร่แม่สาวซาโลเล่ขาว
26,000 บาท
26,000เนาะ ไอ้งัวในคอกก็สิเป็นจังซี่แหล้วพี่น้องก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเด้อผู้ เพิ่นเบิ่งอยู่ก็อาจสิเบิ่งยากจักหน่อย แล้วก็
ตัวนี้ก็เป็นแม่สาว
แม่สาวชาโลเล่สีน้ำ
ครับตัวนี้
สีทอง ตัวนี้สูง130บวกครับพี่น้อง มันสิพร้อมผสมหรือบ่ตัวนี้
พร้อมผสมแล้วตัวนี้จะเกิดก้อนตกขาว
พร้อมผสมพี่น้องเอาไปเลี้ยงจักหน่อยครับผสมเอาซ้อมเอา
ครับ
สูง130กว่า
เลือดได้เลยตัวนี้ครับผมมักสายสี
เลือดสูงเติบแล้วเนาะชาโลเล่ตัวนี้ เปิดเท่าได้ละแม่สาวชาโลเล่
28,500 บาท
แม่สาวพร้อมผสม
ยาว
28,500ลำตัวเพิ่นสิยาวครับพี่น้องชาโลเล่สไตล์เพิ่น
แบบสีชมพูได้หมดครับ
ครับนี่พี่น้อง แล้วก็โอ้แม่นั่นเอาแล้วเนาะเป็นแม่ลูก
ครับ แม่ตัวนั้นครับ
เบิดละบ่หึ
มีแต่บัวโซ่เลยข้างนอก
งัวโซจังได
ก็แค่
โง่
ย่างเอาไว้ทานก็ได้
งัวไอ
นั่น97 เส้นนะครับเด้อ
ของหายากมันเถอะ
ครับผม
ของแปลกเอาผู้ใดหาของแปลกไปไว้ถ้าประดับบารมีอยู่พี่น้องนี่ ผู้น้อยเนาะนี่เนาะ
สมได้เลยเด้
เซิงก็เป็น
แม่น
โอ้โหเอาผู้ใดอยากได้พ่อกับผมฝูง
สูง97 เส้นเด้อ
เป็น
เมตรครับ
ชาโลเล่บ่เนาะนี่เนาะ
แม่นครับเล่มัน
เล่มัน อายุเพิ่นได้หลายปานใดล่ะนี่
งวด2 ปีไป
2 ปี สมเป็นแล้ว
ครับ
เออ เอาไปเลี้ยงไว้ประดับบารมีครับพี่น้อง
ครับมาเจอก้นนั่นนะนะครับเจอ
เออ ของหายากครับพี่น้องงัวแคะสูงเท่าใดก่อน
97 เซนติเมตรครับ
97 เนาะวัดเรียบร้อยแล้ว พอคุ้มฝูงครับพี่น้อง 97 เซนหาของแปลกผู้ใดหาของแปลกอยู่ เปิดเท่าใดล่ะ ของแปลก
ไป25,000ครับ
25,000ต่อได้บ่
ต่อได้อีกครับ
ฮะฝากเบอร์โทรไว้นั่นล่ะ
061
061
6525
6525
345ครับ
345
ครับ
ฮ้อยดาว
กุดเรือคำก็ได้
กุดเรือคำ
เมื่อก่อนจะไก่ส้นนี่
ครับผม
มีหยังสอบถามเพิ่มเติมคือโทรมาสอบถามผมนะครับภารกิจยามผมนอนผมอาจจะไม่ได้รับ แต่เก่ามีแม่บ้านอยู่เพิ่นก็รับงานให้ผมตลอดยามผมพักผ่อนเพราะเฮ็ดงานตัวนี้ก็เมื่อยอะนะครับ
ครับ ครับ
มันก็ต้องมียามพักผ่อน
ถ้าพี่ถ้าน้องเฮาอยากแวะมาชมอยู่คอกอยู่เฮือนเฮานี่ได้บ่
ได้ครับ ได้
ยินดีต้อนรับเนาะครับเนาะ
ยินดีต้อนรับ แต่ว่าโทรมาบอกก่อน เทื่อผมไปเลาะซื้องัวนำบ้านนำหยัง เทื่อผมบ่อยู่บ้านก็โทรแจ้งผม ผมก็
ครับ
จั่งเช็คเวลากันนะครับ
นอกจากเรื่องอยากได้งัวไปเลี้ยงแล้วก็พร้อมให้คำปรึกษา
ครับ
มีปัญหาเรื่องการเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย โดยเฉพาะมือใหม่เนาะผู้ที่เข้ามาในวงการนี้ใหม่ๆ
ครับ
อยากได้ความรู้จากฮ้อยดาวครับ ประสบการณ์
ผมก็บ่เก่งดอก แต่ว่าผมมัก ก็เฮ็ดด้วยความมักครับ
ประสบการณ์เรียนรู้มาเกือบ 10 ปีแล้วครับ
ครับ
ก็พอได้ให้คำปรึกษาพี่น้องอยู่นั่นล่ะพี่น้อง
ครับผม
เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ขอบคุณฮ้อยดาวแล้วก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม เอา สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม